สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้เป็นการสร้างห้องเรียนออนไลน์ด้วย Microsoft Teams และ Microsoft OneNote ก่อนอื่นนะครับ มาดูว่า Microsoft Teams ทำอะไรได้บ้าง โดยคร่าวๆแล้ว Microsoft Teams สามารถที่จะใช้งานก็คือวิดีโอคอลประชุมออนไลน์ แชร์หน้าจอจดโน้ต บันทึกการประชุม แชท แชร์ไฟล์ สร้างกลุ่มงานกลุ่มเรียน หรือห้องเรียนออนไลน์นั่นเอง จากองค์ประกอบเบื้องต้นนี้ทำให้เราสามารถใช้ Microsoft Teams เนี่ยในการสอนออนไลน์ได้ นอกจากนั้นตัว Microsoft Teams เองยังสามารถเชื่อมต่อกับโปรแกรมอื่นๆ เพื่อใช้คุณสมบัติเพิ่มเติมได้อีก ในการเข้าใช้งาน Microsoft Teams ถ้าเราเข้าในเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ก็จะเข้ามาที่เว็บ ออฟฟิศ ดอท คอม โดยทำการล็อกอินด้วยอีเมลของ Hotmail Outlook หรืออีเมลขององค์กรสถานศึกษา เมื่อล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเข้าสู่ในเรื่องของหน้าของ Office สามหกห้า ซึ่งจะมีโปรแกรมต่างๆที่ให้เราสามารถใช้งานออนไลน์ได้ หรือดาวน์โหลดติดตั้งไปที่อุปกรณ์ของเราได้นะครับ หรือในกรณีที่ใช้บนเว็บไซต์ก็สามารถที่จะเลือกที่ไอคอน Teams นะครับ เพื่อที่จะใช้งาน Microsoft Teams ได้ อุปกรณ์ที่รองรับ Microsoft Teams นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในของ Windows หรือ Mac โอ เอส ก็ตามนะครับ ในสมาร์ทโฟนก็จะเป็นในส่วนของ iOS และก็ Android นะครับ แล้วก็รวมไปถึงแท็บเล็ตต่างๆด้วย การสร้างทีมนะครับ เมื่อเราเข้าสู่โปรแกรม Microsoft Teams แล้ว เราสามารถมองหาไอคอนสร้างทีมได้นะครับ จะปรากฏเป็นรูปคนสองคนพร้อมเครื่องหมายบวกนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะกดตรงนี้เพื่อที่จะสร้างทีมได้นะครับ เมื่อกดมาแล้วก็จะมี drop down เมนูลงมานะครับ ประกอบไปด้วยสร้างทีม เรียกดูทีม เข้าร่วมทีมด้วยรหัสนะครับ ในกรณีนี้เราก็จะสร้างทีมก่อนนะครับ ก็ให้เลือกไปที่สร้างทีม เมื่อกดสร้างทีมแล้วนะครับ เขาจะมีเทมเพลตให้เลือกนะครับ ก็จะมีชั้นเรียน ชุมชนการเรียนรู้พนักงานอื่นๆนะครับ ในส่วนนี้เราจะเลือกในส่วนของชั้นเรียนนะครับ เพื่อที่จะสร้างห้องเรียนออนไลน์ขึ้นมา เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะปรากฏหน้าของการสร้างทีมนะครับ โดยการตั้งชื่อทีมในกรณีนี้นะครับ ทีมเราก็จะเป็นลักษณะที่ใช้งานก็คือเป็นชื่อวิชานะครับคำอธิบายก็สามารถที่จะใส่นะครับคำอธิบายของตัวรายวิชาตัวนี้ก็ได้นะครับว่าเป็นอะไรหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็ให้กดเสร็จสิ้นนะครับ เพื่อที่จะสร้างห้องขึ้นมา หลังจากนั้นระบบเองก็จะให้เราเพิ่มนักเรียนเข้ามานะครับ โดยเราสามารถที่จะเพิ่มชื่อนักศึกษานะครับ ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษนะครับ หรืออีเมลของนักศึกษาที่สมัครไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ในกรณีตัวนี้นะครับ ผมก็จะยกตัวอย่างก็คือเพิ่มนักศึกษาจากระบบลงทะเบียนนะครับ ซึ่งจะมีรายชื่อนักศึกษานะครับโดยการที่เราสามารถที่จะพิมพ์ชื่อนักศึกษาเข้าไปนะครับ ระบบก็จะค้นหาว่าในมหาวิทยาลัยของเราเนี้ยนะครับ มีนักศึกษาชื่อนี้นามสกุลนี้ตรงกันไหมนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกเข้ามา สังเกตว่าเมื่อเราพิมพ์ชื่อเข้าไปนะครับ เขาก็จะเพิ่มชื่อที่น่าจะใช่เข้ามานะครับ ถ้าเจอแล้วเราก็สามารถที่จะกดเลือกได้เลย ไม่ต้องพิมพ์ให้ให้เสร็จนะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆได้นะครับ ด้วยวิธีนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็ให้ทำการคลิกตรงเสร็จสมบูรณ์นะครับ ระบบก็จะทำการเพิ่มรายชื่อนักเรียนให้เราหลังจากที่เพิ่มชื่อนักเรียนแล้วนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมขอแทรกอธิบายในส่วนของ OneNote ก่อนนะครับ ในตัว OneNote เองนะครับ เขาก็จะมีองค์ประกอบก็คือเป็นพื้นที่สำหรับในการที่จะแชร์ไฟล์ต่างๆนะครับ เอกสารต่างๆให้นะครับ กับผู้เรียนนะครับ โดยตัว OneNote เองสามารถที่จะมีหน้ากระดาษเปล่า สามารถที่จะเขียน ถ้าอุปกรณ์เราสามารถที่จะเขียนได้นะครับ ก็สามารถที่จะเขียนเข้าไปในนั้น มีพื้นที่ให้เด็กสำหรับส่งงานนะครับ สามารถที่จะให้เด็กสามารถที่จะ short note ต่างๆ อะไรลงไปในส่วนนี้ได้ นะครับ กลับมาที่ Microsoft Teams อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราสร้างทีมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวชื่อทีมหรือชื่อวิชาเองเขาก็จะมาอยู่ในส่วนของนะครับ มาอยู่ในส่วนของหน้าตาลักษณะนี้นะครับ ด้านซ้ายมือสุดก็จะเป็นชื่อนะครับ ก็เป็นกลุ่มนะครับ ตามด้วยชื่อวิชาที่เราตั้งไปนะครับ ทางขวามือก็จะมีด้วยโพสต์ไฟล์นะครับ ส่วนที่เราจะใช้งานต่ออีกส่วนหนึ่งก็คือเพิ่มเติมนะครับ ให้เราคลิกที่แท็บเพิ่มเติมนะครับ จากนั้นก็เลือกที่สมุดบันทึกสำหรับชั้นเรียนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการสร้างสมุดบันทึกในชั้นเรียนขึ้นมานั่นเองนะครับ ก็กดตรงนี้เข้าไปเพื่อที่จะสร้างสมุดบันทึกขึ้นมานะครับ หลังจากที่เรากดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวสร้างก็จะสร้างสมุดบันทึกนะครับ ก็กดที่ตั้งค่าสมุดบันทึกสำหรับชั้นเรียนของ OneNote นะครับ แล้วก็เลือกที่สมุดบันทึกที่ว่างเปล่า เพื่อที่จะสร้างสมุดบันทึกขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นส่วนของผู้สอนนะครับ ที่จะมีส่วนก็พื้นที่ทำงานร่วมกันไลบรารีเนื้อหาสมุดบันทึกของนักเรียนนะครับ โดยสมุดบันทึกของนักเรียนเองก็จะมีโฟลเดอร์ต่างๆที่สร้างขึ้นมานะครับ ในตัว OneNote เขาจะเรียกว่าส่วนนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะใช้ตามนี้ไปก่อนนะครับ สามารถที่จะไปเพิ่มหรือลดทีหลังได้นะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะทำการเตรียมสมุดบันทึกให้เรานะครับ ในกรณีที่เราได้ลง OneNote ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่ก่อนที่จะสร้างห้องเรียนนะครับ ตัวโปรแกรม OneNote จะถูกเปิดขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับ ก็จะขึ้นหน้ายินดีต้อนรับเข้าสู่สมุดบันทึกสำหรับชั้นเรียนนะครับ เราสามารถที่จะดูโดยรวมของสมุดบันทึกได้นะครับ โดยกดเครื่องหมายสามเหลี่ยมนะครับ กดเครื่องหมายสามเหลี่ยม จากนั้นเราก็จะเห็นนะครับชื่อของเราอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ตามด้วยรูปคล้ายๆสมุดนะครับ บันทึกนะครับอยู่นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มนะครับ Embedded System นะครับ ที่เราสร้างไว้นะครับ ถัดมาก็จะมีในส่วนของอ่าส่วนนะครับ เขาเรียกว่าส่วนนะครับ ก็จะเหมือนโฟลเดอร์ในคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยยินดีต้อนรับนะครับ ก็เป็นหน้าที่ใช้อธิบายข้อความต่างๆนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะลบได้นะครับ Library เนื้อหานะครับ ตัวไหนที่มีสามเหลี่ยมแสดงว่าข้างใน ยังมีส่วนย่อยหรือโฟลเดอร์ย่อยอยู่ภายในอีกนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของของนักเรียนนักศึกษาเองนะครับ ก็จะเป็นชื่อที่เราได้เพิ่มเข้าไปในตอนแรกแล้วนะครับ ว่ามีใครที่โดนเพิ่มเข้ามาในนี้บ้างนะครับ ถัดจากส่วนก็จะเป็นหน้านะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะใส่ข้อมูลในแต่ละหน้าได้นะครับ ซึ่งมีความยาวไม่จำกัดนะครับ ในส่วนของนักศึกษาเองนะครับ เราสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูก็จะมีส่วนย่อยหรือโฟลเดอร์ย่อยอยู่ภายในนะครับ ก็จะเป็นเอกสารประกอบคำสอนการแบบทดสอบการบ้านนะครับ บันทึกย่อของชั้นเรียนนะครับ ซึ่งในแต่ละส่วนย่อยนะครับ ก็จะมีหน้าที่เราสามารถที่จะสร้างนะครับได้ โดยนักศึกษาเองจะมองเห็นพื้นที่ส่วนกลางนะครับ ที่เราทำไว้นะครับ จะมองไม่เห็นเพื่อน แล้วก็มองเห็นโฟลเดอร์ของตัวเองนะครับเราสามารถที่จะสร้างส่วนใหม่ได้นะครับ โดยกดเครื่องหมายบวกนะครับ เราก็สามารถที่จะสร้างส่วนใหม่ขึ้นมาได้นะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูในเรื่องของการสร้างนะครับ อย่างตรงนี้ผมทำเป็นเอกสารประกอบการสอนนะครับ สัปดาห์ที่หนึ่งนะครับ เราก็จะมาสร้างหน้าเป็นสัปดาห์ที่หนึ่ง ในตรงนี้เราสามารถที่จะแทรกนะครับ ไฟล์ที่เป็น พี ดี เอฟ ได้นะครับ โดยมองหาปุ่มที่มีชื่อว่า พี ดี เอฟ นะครับ หลังจากนั้นก็เลือกไฟล์ในคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อที่จะกดเพิ่ม สังเกตว่าไฟล์ พี ดี เอฟ เองนะครับ เมื่อเรากดเพิ่มเข้ามานะครับ ตัวไฟล์ พี ดี เอฟ เองก็จะโดนวางลงไป แล้วก็แสดงทุกหน้าบน บน บนหน้าตรงนี้นะครับ สามารถที่จะอ่านได้เลย โดยที่ไม่ต้องดาวน์โหลดออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในอีกกรณีหนึ่งก็คือแทรกเป็นไฟล์นะครับ ทั่วไปไม่ว่าจะเป็น PowerPoint Word Excel หรืออะไรก็ตามนะครับ เราสามารถที่จะกดแนบไฟล์หรือไฟล์ตรงนี้นะครับ ในการที่จะแนบ จะมีข้อแตกต่างจากเมื่อกี้อยู่นิดนึงว่าตัวไฟล์ตัวนี้เมื่อเราวางแล้วจะปรากฏเป็นไอคอนนะครับ พร้อมชื่อให้นักศึกษาดาวน์โหลดนะครับ ก่อนถึงจะอ่านได้นะครับ จะไม่สามารถอ่านได้ใน OneNote เหมือนกับไฟล์ พี ดี เอฟ เมื่อกี้นี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งเราก็สามารถที่จะเขียนหรือพิมพ์นะครับ ถ้าเราจะเขียนนะครับ โดยที่อุปกรณ์เรามีปากกานะครับ เราก็สามารถที่จะกดตรงวาดนะครับ แล้วก็เลือกอุปกรณ์ปากกาต่างๆนะครับ สามารถที่จะเขียนสิ่งต่างๆได้ ตัวอย่างตัวนี้นะครับ นักศึกษาได้ทำการส่งงานนะครับ แบบทดสอบเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนด้วยอุปกรณ์ปากกาที่เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ iPad หรืออาจจะวาดใส่กระดาษแล้วก็ถ่ายรูปสแกนแนบไฟล์รูปเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถที่จะตรวจนะครับ เราสามารถที่จะตรวจแล้วก็เขียนคอมเมนต์ขีดไฮไลท์เพื่อให้นักศึกษาได้เห็นนะครับ สิ่งที่เราทำเนี้ยก็จะเป็นเรียลไทม์นะครับ ก็คือเราเขียนเสร็จนักศึกษาก็สามารถดูได้ทีละขั้นตอนจากหน้าจอไปด้วยกันนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ Microsoft Teams อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัว Microsoft Teams นะครับ เราก็จะทำการไลฟ์สดโดยการคลิกที่ Meet Now นะครับ เพื่อที่จะทำการสอนออนไลน์นะครับ ซึ่งก็จะโชว์หน้ากล้องขึ้นมานะครับในกรณีผมไม่ได้ต่อกล้องไว้นะครับ ก็จะสามารถที่จะตั้งชื่อได้นะครับ สามารถเปิดปิดกล้องได้นะครับ ก่อนที่จะทำการไลฟ์สดนะครับ นอกจากนั้นเราสามารถที่จะเป็น schedule นะครับ ก็คือเป็นการสร้างเป็นการไลฟ์ในอนาคตโดยที่จะสามารถที่จะเป็นนัดหมายกับนักศึกษานะครับ ได้ว่าเราจะทำการเริ่มการสอนวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่จนถึงสิ้นสุดเวลาในการไลฟ์เท่าไหร่นะครับ อันนี้นะครับ ถ้าจะไลฟ์เลยก็นะครับ สามารถที่จะกดตรง Meet Now ครั้งหนึ่งครับ เมื่อกี้เราไม่ได้แชร์ไปนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้นัดนะครับ ก็จะทำการสดณตอนนี้นะครับ ก็จะมากด Meet Now อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ในกรณีที่เปิดกล้องก็จะขึ้นหน้ากล้องมานะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้เปิดกล้องไว้นะครับ ก็จะยังไม่โชว์หน้ากล้องนะครับ ก็จะเป็นไอคอนที่เราไปนะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นนักเรียนที่อยู่ในวิชานี้นะครับ นักศึกษาที่อยู่ในวิชานี้นะครับถ้าออนไลน์ก็จะขึ้นเป็นสีขึ้นมานะครับ แต่ตอนนี้ก็คือยังไม่มีใครออนไลน์ขึ้นมานะครับเราสามารถที่จะแชร์นะครับ หน้าจอหรือ PowerPoint ได้นะครับ ในกรณีที่เป็น PowerPoint เองนะครับ เราก็สามารถที่จะไปเลือกนะครับไฟล์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน OneDrive เองนะครับ ก็เลือก Browse แล้วกดไปที่ OneDrive นะครับ แล้วก็ไปเลือกไฟล์ PowerPoint ที่จะใช้งานนะครับ มาใช้นะครับ หรือสามารถที่จะนำไฟล์จากตัวคอมพิวเตอร์เองนะครับ ก็คือ Upload from my computer นะครับ โดยการไปเลือกนะครับ ไฟล์ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์เราขึ้นมา เพื่อทำการโชว์สไลด์ในเรื่องในส่วนของ PowerPoint นะครับ ที่เราจะทำการสอนนะครับ ในส่วนนี้ผมก็กำลังเลือกไฟล์นะครับ ในการใช้สอนใน Microsoft Teams นะครับ ซึ่งไฟล์ตรงนี้ก็จะถูกแชร์ไปยังหน้าจอนักศึกษาที่ที่เข้าเรียนนะครับ หลังจากเรียบร้อยแล้วเราก็กดเปิดนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการอัปโหลดไฟล์นะครับ ซึ่งตัวนี้จะโดนอัปโหลดเข้าไปบนเซิร์ฟเวอร์ของ Microsoft Teams นะครับ เพื่อที่จะให้การใช้งานมีความสะดวก ต้องใช้เวลาโหลดสักครู่นะครับ ตามขนาดของไฟล์ที่มีอยู่นะครับ เมื่อโหลดเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้งานตัว PowerPoint นี้ได้เหมือนกับอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์เรานะครับ โดยหน้าจอก็จะโดนแชร์ไปยังนักศึกษานะครับ เราสามารถกดที่รูปปากกาดินสอเพื่อที่จะมาดูในเรื่องของการแชทต่างๆได้นะครับ ระหว่างที่ PowerPoint เนี่ยโชว์อยู่นะครับ ซึ่งในหน้าจอนักศึกษาก็ยังโชว์อยู่นะครับ เพียงแต่ว่าในหน้าจอเราจะไม่โชว์ จะกลับมาก็กดมากดที่ไอคอนตัวเดิมนะครับ ก็จะกลับมาที่หน้า PowerPoint เหมือนเดิมนะครับ เราก็สามารถที่จะเลื่อนนะครับ สามารถที่จะคลิกลิงก์ใน PowerPoint นะครับ ก็จะไปลิงก์ยังหน้าต่างๆนะครับ กดลิงก์ก็จะกลับมานะครับ ตามที่เราได้ทำไว้ใน PowerPoint ทุกประการนะครับ สามารถที่จะลิงก์ไปลิงก์มาได้นะครับนะใน PowerPoint ทำยังไงเรามาเปิดใน Microsoft Teams ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ เอฟเฟกต์ต่างๆก็จะเหมือนกันนะครับเราก็สามารถที่จะหยุดในการที่จะนำเสนอได้นะครับ นอกจากนั้นเรายังสามารถที่จะอัดหน้าจอนะครับ หรือบันทึกการสอนได้นะครับ โดยที่คลิกที่สามเหลี่ยมแล้วก็คลิกที่ Start Recording นะครับ เขาก็จะทำการบันทึกหน้าจอนะครับ ก็จะมีคำเตือนนะครับ ให้ทุกคนได้รู้ว่าตอนนี้ กำลังโดนบันทึกอยู่นะนะครับ เพื่อ ให้ทุกคนรู้ว่าตอนนี้ก็คือระบบทำการบันทึกอยู่นะครับ เราก็สามารถที่จะ เปิดทุกอย่างได้เหมือนเหมือนเดิมนะครับ ก็เหมือนกับเมื่อกี้เลยนะครับ ที่จะใช้งาน นะครับ เมื่อเราหยุดการสอนแล้วนะครับ ตัววิดีโอเองนะครับ ที่เราได้ทำการบันทึก เขาก็จะขึ้นมาโชว์นะครับ โดยจะต้องรอเวลาสักระยะหนึ่งนะครับ ขึ้นอยู่กับ ความยาว ของ เวลาสอนที่เราได้ทำการบันทึกไว้นะครับ ตัวนักศึกษาเองก็จะสามารถที่จะเข้ามาดูทบทวน การสอนได้จากวิดีโอตรงนี้นะครับ มาดูซ้ำได้ ตลอดเวลานะครับ ในการที่จะ เข้าดู บันทึกการสอนด้วยวิดีโอนี้ ครับ ก็ขอจบ การ สอนด้วยนะครับ Microsoft Teams นะครับ ในคลิปนี้ไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ